สงสารพระเณรต้องปลูกผักขายหาเงินจ่ายค่าไฟหลังชาวบ้านทำบุญน้อยลงก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะสงสารพระเณรต้องปลูกผักขายหาเงินจ่ายค่าไฟกว่า 5,000 บาทต่อเดือนหลังชาวบ้านทำบุญน้อยลงใครไม่มีเงินกินฟรีพระเณรได้ออกกำลังกายที่สำนักสงฆ์เขาหลักจันทร์หมู่ 12 ตำบลน้ำผุด อำเภอเมืองจังหวัดตรัง พระเคารพยาติโก เจ้าสำนักสงฆ์พร้อมด้วยพระลูกวัดได้ใช้ที่ดินว่างข้างสำนักสงฆ์และข้างกุฏิพระเนื้อที่ประมาณ1ไร่ ปลูกพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิดเช่น ตะไคร้ พริก มะเขือยาว มะเขือเปราะ ถั่วพู ถั่วฝักยาว บวบ และแตงกวา ซึ่งเป็นพืชอายุสั้น สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็ว เพื่อนำออกจำหน่ายหารายได้มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟของสำนักสงฆ์ซึ่งรวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทต่อเดือน สาเหตุเกิดจากเป็นสำนักสงฆ์ที่อยู่ห่างไกล ประกอบกับชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพกรีดยางพารา ถ้าฝนตกชุกตกบ่อยก็จะขาดรายได้ จึงพากันเข้าวัดทำบุญน้อยลง กระทบถึงรายได้ที่ไม่เพียงพอของสำนักสงฆ์ด้วย พระสงฆ์สามเณรจึงต้องช่วยกันปลูกผักหารายได้เสริมอีกทางหนึ่งด้วย โดยเมื่อเก็บผลผลิตแล้วจะนำใส่ถุงขายถุงละ 20 บาท เพื่อให้ชาวบ้านที่เดินทางไปทำบุญได้เลือกซื้อ แต่หากชาวบ้านคนไหนไม่มีเงิน ก็หยิบเอาไปกินฟรีได้ หรือตามแต่กำลังศรัทธา ซึ่งถือเป็นประโยชน์3ทางคือ ชาวบ้านได้ช่วยพระ พระได้ช่วยชาวบ้าน และพระได้ออกกำลังกาย ลดโรค ลดพุงไปในตัว ซึ่งพืชผักทุกชนิดปลูกไม่เกิน 3 เดือนก็เก็บขายได้ ทั้งยังปลอดภัยจากการใช้สารเคมี เพราะมีการใช้กาวดักแมลง และใช้น้ำหมักชีวภาพ โดยผักที่เหลือจากที่วางขายที่สำนักสงฆ์แล้ว จะมีญาติโยมที่เป็นแม่ค้านำออกไปช่วยเร่ขายตามบ้าน สร้างรายได้ 400-500 บาทต่อสัปดาห์ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ จึงคิดจะขยายพื้นที่ปลูกผักเพิ่มขึ้น เพื่อให้มีรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ 300 บาท จึงวอนผู้ใจบุญ แวะอุดหนุนพืชผักปลอดภัยได้ทุกวัน หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระเคารพหมายเลขโทรศัพท์ 083-280-2764 ด้านพระกิติศักดิ์สุธรรมโม พระสำนักสงฆ์เขาหลักจันทร์กล่าวว่า ผักที่ปลูกมีแต่แตงไข่เข้ ถั่วฝักยาว มะเขือ พริก ตะไคร้ บวบ โดยขายถุงละ 20 บาทเหมือนกันหมด ซึ่งเงินรายได้ส่วนนี้นำไปเสียค่าไฟทั้งนั้น ค่าไฟประมาณ 5,000 กว่าบาทต่อเดือน แต่ไม่มีค้างจ่าย เพราะพระอาจารย์จะขอทุกวันพระ หรือถ้าไปกิจนิมนต์ก็จะขอด้วย แต่ยังไม่พอ นอกจากจะหาค่าไฟให้วัดแล้ว ชาวบ้านก็ได้ทำบุญด้วย เท่ากับได้มาช่วยวัด ช่วยพัฒนาวัด และได้กินผักปลอดสารพิษ ถือเป็นรายได้สองทาง และได้ออกกำลังกาย ตามที่พระอาจารย์เคยสอนว่ากำจัดโรคเบาหวาน ความดันโลหิตด้วยการออกกำลังกาย เพราะพระฉันของดีๆเยอะ จึงทำให้เกิดโรคเบาหวาน ความดัน ไขมันต่างๆ จึงแก้ได้ด้วยการออกกำลังกายขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อมิพลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ